ทายาทปอบกินผัว โดยไตรโศกนาริมนาน มนุษย์หาผักหาหญ้าและทานเนื้อสัตว์เป็นอาหาร แต่คงไม่มีใครสามารถที่จะกินของสดแบบดิบๆได้อย่างอร็ดอร่อย ยกเว้นในกรณีที่นำมาแปรสภาพให้เป็นอาหาร แล้วแต่พื้นที่ พื้นถิ่น หรือแล้วแต่ประเทศ แต่การกินแบบสดๆ ไม่มีการปรุงรสหรือนำมาปรุงแต่งโดยไม่ผ่านความร้อนนั้น มนุษย์ปกติหาได้มีใครทำไม่ โดยเฉพาะในประเทศไทย หากเห็นว่าใครกินของดิบๆ ก็มักจะถูกเรียกว่าผีดิบผีปอบ และถูกรังเกียจขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เช่นเดียวกันกับเรื่องเล่าของลุงทองดี ลุงทองดีเป็นคนขี้เมา มีเรื่องเล่าเก็บไว้เป็นร้อย ทำตัวเป็นสารานุกรมผี หมู่บ้านของไอ้ตั้มเพื่อนของผม หมู่บ้านที่ผมบังเอิญเข้ามาอาศัยอยู่ เพียงเพื่อสนองความเบื่อหน่าย แล้วกลับกลายเป็นว่าถูกทำให้กลมกลืนเปลี่ยนความคิดไปในหลายๆเรื่อง วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ไอ้บิวฟังบ้างล่ะลุง ไอ้ตั้มถามขึ้น พลางวางถุงสุราต้มลงบนแคร่หน้าบ้าน วันนี้ผมนัดลุงทองดีมาดื่มสังสรรค์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของผม แล้วเอ็งอยากจะฟังเรื่องอะไรล่ะ ลุงทองดีผู้รอบรู้คนนี้เล่าได้ทุกเรื่องแหละ <laughs> ลุงทองดีบอก ยิ้มกริ่ม ขณะที่แกรินเหล้าลงในแก้วใบเล็ก อืม ค่ะ นั่นข้าจะเล่าเรื่องยายสายกับตารังก็แล้วกัน ลุงทองดีกระดกแก้วเป๊กที่เทสุราจนเต็มปริ่ม เข้าปากรวดเดี่ยวเกลี้ยง หลังจากนั้นก็ทำหน้าเฮย แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่มีน้ำลายเต็มปาก เรื่องราวยายสายกับตารังเริ่มขึ้นและจบลงเมื่อสี่สิบปีก่อน สมัยนั้นเป็นยุคที่ความเจริญรุดหน้าของการสื่อสารยังเป็นเพียงความเพ้อฝันที่หลายหมู่บ้านไขว่คว้า โทรทัศน์ยังเป็นจอขาวดำอยู่ และก็มีเพียงบ้านไม่กี่หลังเท่านั้น ไม่ต้องถามถึงการสื่อสาร การพูดคุยทางโทรศัพท์เลยล่ะครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีแน่นอน ยายสาย เป็นแม่ค้าผักตลาดเช้าของหมู่บ้านแห่งนี้ ตารังผัวของแกก็ไปหาเก็บของป่า เที่ยวหาปลาตามท้องไร่ ท้องนา หรือผักป่าตามฤดูกาลมาให้แกขาย เพื่อนำเงินเพียงสิบยี่สิบบาท มาเลี้ยงปากท้องแค่สองผัวเมียเท่านั้น ตามประสาคนบ้านไร่ปลายนาที่ไร้ซึ่งลูกหลาน ชีวิตของทั้งสองก็ดำเนินตามปกติ กินผักบ้าง เนื้อบ้าง ตามแต่จะหาได้ เงินทองนั้นไม่ค่อยได้จับจ่าย เพราะเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย มีอะไรก็กินได้ทั้งนั้น น้ำพริกถ้วยเดียวก็กินได้เป็นอาทิตย์ ความสุขตามอัตภาพนี้ควรจะเป็นไปจนกระทั่ง สิ้นลมหายใจของสองตายายคู่นี้ ถ้าหากวันหนึ่ง เรื่องร้ายไม่เกิดขึ้นกับยายสาย เมียคู่ทุกข์คู่ยากของตารัง วันหนึ่ง หลังจากที่ตารังกลับมาจากหาของป่า ดอยสูงที่มีผักป่า และเห็ดตามฤดูกาลนานาชนิด มีมากมายให้ได้เก็บเกี่ยว แต่ด้วยความชันและความรกครึ้มของพื้นที่และต้นไม้ ผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่กล้าย่างกรายเข้าไปหา เพราะมีคนหลงและสูญหายตายคาป่าอยู่บ่อยครั้ง ตรงกันข้ามกับตารัง แกไปและกลับจากป่านั้นอยู่เป็นเนืองนิด แต่วันนี้มันแปลกไป เมื่อจู่ๆยายสายที่ปกติหุงหาอาหารเพื่อรอทา กลับเอาแต่นอนจนดวงตะวันสาดแสงสีแดง ยามผีตากผ้าอ้อม ตารังคราแรกก็นึกโมโหเมียที่ดันขี้เกียจ มาขี้เกียจสลังยาวเอาตอนแก่ แต่เมื่อเข้าไปดูก็ต้องสะดุ้งใจ เมื่อยายสายเอาแต่นอนตัวสั่นเป็นเจ้าเขา อีกทั้งเนื้อตัวก็ยังเย็นเยือก เหมือนคนไร้โลหิตที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้อบอุ่น ตารังถามด้วยความเป็นห่วง ก็ไม่มีคำตอบใดๆ กลับถูกไล่ตะเพิดออกมา และบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ตารังคิดว่าเมียของตนคงไม่สบายจากพิษไข้แล้วคงจะหงุดหงิด แกจึงออกมาหุงข้าว หุงหาอาหารกินด้วยตัวเอง เอาเฮ้ย แกลุกมากินข้าวต้มก่อน จะได้เบาไข้ ยายสายลุกขึ้นนั่งอย่างยากลำบาก แกตัวโยกเอ็นจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ จนตารังต้องเข้ามาประคอง สัมผัสแรกที่ถูกตัวตารัง ถึงกับใจหายวาบ เมื่อเมียรักตอนนั้น ตัวเย็นเจี๊ยบกว่าเมื่อตอนเย็นเสียอีก เอ็งเป็นอะไร เจ็บป่วยตรงไหนล่ะฮึ บอกมา เดี๋ยวข้าจะพาไปหาหมอ หรือไม่ก็ต้มยาให้กินถูก กูหิว ยายสายตอบสั้นๆ แต่สายตากลับเบือนไปทางอื่น ไม่สนใจใยดีต่อชามข้าวต้มเลยแม้แต่น้อย เอาหิวก็กินซะสิ ข้าวต้มข้าวมาวางให้อยู่นั่นไง หรือไม่มีแรง กระทั่งค้อนช้อนตักข้าวเก่าผักละฮึ กูอยากกินปลา มีปลาไหม ยายสายถามขึ้น ทั้งที่ยังหลับตาเช่นเดิม ปลา ไอ้มีมันก็มี ว่าแต่จะกินอะไรล่ะ ต้ม ทอด หรือว่าย่าง เอามาให้กูเถอะ เดี๋ยวกูจัดการเอง ยายสายเมื่อได้ยินว่าปลามีอยู่ก็ละล่ำละลักบอกผัวให้นำมาให้โดยไว ก็ถึงถามไงว่าจะกินแบบไหน ข้าจะได้ทำมาให้ ตารังเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงเจืออารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมานิดหน่อย เอามาเถอะ เดี๋ยวกูจัดการเอง มึงไม่ต้องยุ่ง แต่อารมณ์หงุดหงิดนั้นกลับถูกยายสายตะคอกกลับด้วยน้ำเสียงอันโกรธเกรี้ยว ตารังผงะไปนิดหนึ่ง แล้วลุกเข้าครัวไปสักครู่ ครู่เดียวก็กลับมาพร้อมกับกะละมังใส่ปลาช่อนสองตัว มาถึงก็วางตรงหน้ายายสายเป็นเชิงประชด เอาจะแดกแบบไหน แดกสดๆไปเลยไหมล่ะ ตาหลังพูดประชดประชันอย่างมีน้ำหู แต่ก็ต้องสะดุ้งโยง เมื่อเห็นยายสายกุลีกุจอคว้าปลาช่อนในกะละมัง มากัดกินอย่างอริดอร่อย ทั้งเนื้อทั้งไส้ของปลากระจัดกระจายเรียราดไปทั่ว เฮ้ย ยายสาย เอ็งเป็นอะไร ทำไมกินแบบนั้น ตารังรีบกระชากปลาซ่อนสดๆ ออกจากมือยายสายทันที นั่นทำให้ยายสายทะลึงตามองด้วยความฉุนเฉียว ครู่เดียวแกก็คว้าเอาปลาในกะละมังขึ้นมากัดอีกตัวหนึ่ง ตารังเบิกตาโพลงมองด้วยความสะอิดสะเอียนและหวาดกลัว แต่แกก็รีบตั้งสติ และกระชากเอาปลาที่ยายสายกัดกินอย่างอร็ดอร่อยออกมาอีกครั้ง คราวนี้การกระทำของตารังสร้างความคับแค้นใจให้เมียรักถึงขั้นสุด ยายสายกระโดดครั้งเดียวก็พาตัวเองขึ้นไปเกาะผนังบ้านที่สูงเกือบสองเมตร เหมือนจิ้งจกตุ๊กแก พลางหันมาแยกเคี้ยว ขู่คำรามใส่ตารังจนเสียงดังลั่น ยังไม่ทันที่ตารังจะได้ทำอะไรไปมากกว่า การยืนนิ่งตะลึงตะลาน ยายสายที่เกาะอยู่ที่ฝาบ้านก็กระโจนพรวดใส่แกเต็มแรง ผลก็คือตารังล้มหัวกระแทกพื้น สลบไป ฟื้นมาตอนเช้าโดยอาการปวดหัวอย่างหนัก คลำดูที่หัวก็พบว่ามีผ้าแปะอยู่ แกหัวแตก พอตั้งสติได้ก็สะดุ้งใจมองหาร่างของยายสาย และซากปลาที่กระจัดกระจายอยู่เมื่อคืนนี้ แต่ทุกอย่างกลับเป็นปกติ แกนอนอยู่บนฟูกตามปกติเหมือนทุกครั้ง และเสียงทำครัวหุงข้าวก็แว่วมาจากในครัว ตารังลุกไปดูด้วยใจวาวุ่น แต่ภาพที่เห็นคือแผ่นหลังของยายสาย เมียคู่ทุกข์คู่ยากที่กำลังดูฟืนใส่เตา กลิ่นอาหาร หอมฉุย ลอยคลุ้ง เรียกน้ำย่อยในท้อง เสียงหม้อข้าวดังปุดๆ ส่งไอและกลิ่นฟุ้ง เฉกเช่นปกติที่ควรจะเป็น กะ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 แก ตารังร้องเรียกเมียรักเสียงแหบพรา ยายสายวางมือจากงานตรงหน้าหันมาทำสายตาชะงน อ้าวดีขึ้นแล้วเหรอ ยายสายร้องถาม ตารังก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อได้ฟังจากปากเมียว่าแกกลับมาจากห้วยขาก็ไข้ขึ้นล้มหัวฟาดและนอนสลบไปเมื่อเย็นวาน กระทั่งเพิ่งลุกขึ้นได้เอาป่านนี้ ตาหลังก็ถามด้วยความแปลกใจว่าแกนอนทั้งคืนเลยหรือ ยายสายก็บอกว่าใช่ นอนทั้งคืนสลบสลายไม่ได้สติ ภาพความทรงจำที่เด่นชัดนั้นสร้างความสับสนให้ตาหลังเป็นอย่างมาก แกถามว่าปลาช่อนในกะละมังยังอยู่ไหมเพราะแกจำได้ว่าเห็นเมียกัดกินสดๆยายสายก็บอกอีกว่าจะไปอยู่ได้อย่างไรก็ยายสายจัดการทุบหัวทำแกงส้มไปแล้ว ยายสายก็ชี้มือไปยังหม้ออลูมิเนียมใบเก่าที่มีควันชุยของแกงส้มร้อนๆวันนี้แกไม่ต้องออกไปหาเก็บผักนะไม่สบายอยู่ก็นอนพักไปก่อน ยายสายบอกขณะยกสำรับข้าวมาให้ตารัง หลังจากที่กินข้าวตารังก็นอนหลับไปเพราะรู้สึกตัวรุ่มๆคล้ายจะมีไข้ สักพักตารังก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงไก่ที่เลี้ยงเอาไว้กระตากราวกับตื่นอะไรสักอย่างแกเลี้ยวมองไปรอบห้องแสงที่สลัวนั้นบอกว่ายามนี้น่าจะเข้ายามค่ำแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างก็มีแสงตะวันอยู่เล็กน้อย แกสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงออกจากหัวแล้วเดินไปดูว่าไก่มันตื่นสิ่งใด จะเป็นงูเหลือมงูเห่าที่ดอดเข้ามากินไก่เสียแล้วกระมัง แกเดินไปพลางก็มองหาร่างของยายสายแต่ก็ไม่พบ พอมาถึงเล้าไก่ก็ให้แปลกใจเมื่อเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งนางยองๆอยู่ในมุมมืด นั่นใครนะ ตาหลังร้องถามเงาร่างนั้นไม่ตอบ ยังคงนั่งยองๆทำท่าอะไรสักอย่างอยู่เช่นนั้น ตารังจึงเดินเข้าไปใกล้อีกหน่อยพร้อมกับร้องถามไปด้วย และเมื่อเพ่งพินิจชัดแจ้งก็ถึงกับขนลุกวาบตัวชาดิกเมื่อเห็นว่าร่างที่นั่งยองๆคือยายสายเมียรักที่คาบไก่ไว้ในปากกำลังจ้องแกเขม็ง ยาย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 สาย เอ็งทำอะไร สิ้นสุดประโยคคำถามยายสายทิ้งไก่กระโจนชนเล้าไก่จนพังระเนระนาดวิ่งเตลิดหายไปในความมืดที่เริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมพื้นที่โดยรอบช้าๆตาหลังทรุดกายลงกับพื้นทั้งตกใจและเสียใจ ที่เห็นกับตาว่าเมียรัก ที่กินอยู่หลับนอนกันตั้งแต่วัยรุ่นจนหัวงอกกลับกลายเป็นผีปอบผีร้ายไปเสียแล้ว แกหักห้ามความโศกเศร้า นั่งคอยเมียอยู่ในบ้านคิดว่าอย่างไรเสียยายสายก็ต้องกลับมาเพราะไม่มีที่ให้ไป แล้วก็เป็นดังคาดกลางดึกคืนเดียวกันนั้นเสียงหมาเห่าหอนโหยหวนดังมาจากป่าท้ายไร่ครูใหญ่เรือนก็ไหวยวบเป็นสัญญาณว่ามีใครบางคนก้าวขึ้นมาบนเรือน ตารังนั่งซุ่มดูอยู่ในมุมมืดดูร่างตะคุ่มของใครคนหนึ่งซึ่งหลับหลับลอลอเดินป้วนเปี้ยนไปมาอยู่ในบ้าน ลักษณะท่าทางนั้นเป็นยายสายไม่ผิดแน่ กลับมาแล้วหรือยายสาย ตารังร้องถามร่างของยายสายสะดุ้งโหยงทำท่าจะหนีออกไปอีก ไม่ต้องไปมานั่งคุยกันดีๆข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอก เมื่อได้ยินเช่นนั้นยายสายจึงหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงปากประตูบ้าน ครู่เดียวก็สะอื้นไห้ออกมาตาหลังจุดตะเกียงเพื่อให้ความสว่างแล้วเดินไปหาเมียรักที่ร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ ยายสายเอ็งเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน ตาหลังถามโดยน้ำเสียงอ่อนโยนและเป็นห่วง ความจริงจากปากเมียทำให้ตาหลังถึงกับสะอึก ยายสายบอกว่าแกกลายเป็นผีปอบตั้งแต่ตอนสาวๆเป็นตั้งแต่ตอนแต่งงานอยู่กินกันได้มาเพียงสองสามเดือน ครั้งนั้นตอนที่ตาหลังซึ่งออกไปรับจ้างยายสายซึ่งอยู่เยี่ยวเฝ้าเรือนทำหน้าที่แม่บ้านดูแลทุกอย่างรวมถึงเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวของแม่ผู้ชราของตารังซึ่งอาศัยอยู่ในชายคาเดียวกันด้วย จู่ๆแม่ของตารังก็ผิดปกติ เอาแต่นอนหรือนั่งทั้งวันกลับมีเรี่ยวแรงขึ้นราวกับเป็นหนุ่มสาวเดินคลอมร่างของยายสายกดแขนกดขาไว้แล้วยิ้มกริ่ม พลางก็บอกยายสายว่าจะต้องรับเชื้อผีปอบไปสืบทอดเลี้ยงดูเพราะตัวแม่ของตารังใกล้จะตายร่างกายผุพังจนไม่สามารถเป็นภาชนะเลี้ยงให้ปอบสิงสู่ได้อีก ยายสายก็กลัวจึงปฏิเสธและพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่แม่ของตารังบอกว่าถ้าไม่ยอมรับปอบตนนั้นจะกินตับไตไส้ม้ามของตารังให้หมด จากนั้นก็จะกินยายสายทีหลัง แต่ถ้าหากยอมรับเลี้ยงผีปอบไว้จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดทั้งสิ้นจะเจียมตัวสงบเสงี่ยมอยู่ในร่างของยายสายจนกว่าจะสิ้นวาสนาไปผุดไปเกิดตามวาระกรรม ปอบแม่ตารังให้ยายสายตัดสินใจอยู่ครู่ ตัวยายสายขอไตร่ตรองคืนหนึ่งนอนไม่หลับเลยทั้งคืนนางลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึกพอกลับเข้าไปในมุ้งก็ตกใจเมื่อเห็นว่าร่างของผัวรักที่นอนกลนอยู่เป็นจังหวะนั้นมีร่างของแม่คลอมและเลียไปตามใบหน้าท่าทางจะกบกินให้ได้ นั่นเปรียบเสมือนว่าคำขู่ว่าให้นางยอมรับเอาผีปอบไปเสียมิเช่นนั้นตารังต้องตายกลายเป็นเหยื่อของนางเป็นแน่แท้ ยายสายนั้นคิดจะหนีไปให้ไกลเสียแต่ด้วยความที่ทั้งรักทั้งห่วงผัวสุดดวงใจ จึงไม่อาจทอดทิ้งได้ ครั้นก็ขอร้องให้ตารังหนีไปด้วยก็จนปัญญาจะหากลไกใดมาอ้างโดยรู้แน่ว่าตารังคงไม่ทิ้งแม่ผู้บังเกิดเกล้าที่แก่ชราไว้เพียงลำพังแน่ เมื่อคิดหาทางออกไม่ได้จึงจำใจยอมรับ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไม่ให้ปอบที่นางรับเข้ามาสิงร่างนั้นก่อเกิดความเดือดร้อนหรือทำให้ใครระแคะระคาย แล้วนางจะหาของสด ของคาวมาเลี้ยงดูให้ ซึ่งปอบแม่ผัวก็ตกปากรับคำ เมื่อการส่งต่อผีปอบให้กันเป็นที่สิ้นสุด แม่ผัวก็จากไปอย่างสงบในเช้ามืดของวันนั้น ยายสายหาของสดของคาวด้วยการไปตลาดเวลาที่กลับก็ซื้อหมูซื้อไก่ กลับมาประกอบอาหารปกติแต่จะเจียดเอาส่วนหนึ่งไว้ให้ผีปอบกินเพื่อเลี้ยงดูปูเสื่อ แต่ยิ่งนานวันเข้านางก็รู้ว่าของที่แบ่งนั้นก็เริ่มไม่พอกับความต้องการผีปอบในร่างทำท่าจะออกไปขบกินหาของกินตามวิสัย นางอดทนอดกลั้นอยู่เช่นนั้นนานเป็นสิบสิบปี คืนนั้นทนไม่ไหวก็ออกไปหากินนอกบ้านจับไก่จับเขียดกินแล้วก็กลับมาที่บ้านโดยรีบให้กลับมาถึงก่อนที่จะรุ่งสาง ความมาแตกเอาเมื่อวานตอนเย็นเพราะนางอดกลั้นถึงขีดสุดถึงตัดสินใจผูกคอตายกะว่าจะให้ปอบในร่างตายไปกับนางด้วย แต่ในระหว่างความเป็นความตายจะขาดอากาศหายใจอยู่นั้นปอบในร่างก็แผลงฤทธิ์ทำให้เชือกไนล่อนที่เหนียวแสนเหนียวขาดไปดื้อๆยายสายก็ไม่รู้สึกตัวเลยกระทั่งถึงเวลากลางดึกได้สติก็พบว่าตนกำลังแลบเลียดูดกลิ่นเลือดที่ปากแผลศีรษะของตารัง นั่นทำให้นางเสียใจมากกลัวว่าสักวันหนึ่งจะเผลอฆ่าผัวเพื่อกินตับไตไส้พุงเข้าจนได้ ยายสายบอกพร้อมกับรำไห้ก้มกราบแทบเท้าผัวรัก ตาหลังเห็นและรู้เช่นนั้นแทนที่จะรังเกียจกลับสงสารเมียจับใจ ปลอบประโยนว่าจะหาทางช่วยระหว่างนี้แกก็จะหาของสดของข่าวมาเลี้ยงดูปูเสื่อเพื่อไม่ให้ผีปอบออกอาละวาด ตารังก็หาปลามาไว้ทั้งขายทั้งจุนเจือให้นางปอบในร่างของยายสายกินด้วย อยู่ด้วยกันเช่นนี้โดยไม่ได้รังเกียจแต่นานวันเข้าผีปอบก็เริ่มกระหึ่มกรืมปลาสดไก่สดเริ่มไม่พอใจแล้วร้องบอกบางครั้งว่าอยากจะกินบางคน ตารังกังวลจึงนำเรื่องไปบอกหลวงพ่อเล่าความจริงทั้งหมดเพราะคิดว่าท่านคงจะช่วยได้หลวงพ่อแม้จะมีความเมตตาสงสาร แต่บารมีของท่านก็ไม่มากพอจะช่วยเหลือทางออกเดียวก็คือตารังต้องพาเมียไปอยู่ที่อื่นเพื่อวันใดวันหนึ่งความจริงเรื่องปอบจะได้ไม่ถูกเปิดเผย ตารังจำใจทำเช่นนั้นพายายสายออกไปจากหมู่บ้านเงียบๆโดยไม่ให้ใครรู้ แต่แล้ววันหนึ่งไม่นานก็มีคนพบศพแกนอนตายท้องเวอะหวะอยู่กลางป่าลึกส่วนยายสายนั้นหาได้มีคนพบตัวไม่และความจริงเรื่องของยายสายเป็นปอบ ก็ถูกบอกเล่าออกจากปากหลวงพ่อในเวลาต่อมา เรื่องราวของยายสายกับตารัง ที่ลุงทองดีเล่าก็จบลงเพียงเท่านี้